ไปจะคุยกับเธออยากรู้เรื่องราวที่เราโกรธกันต้องง้อกันเป็นประจำก็เธอไม่ฟังฉันบ้าง เธอให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวเฉยเมยรู้ไหมมันทรมานการไม่มีเธออย่างนี้
มองดูนาฬิกาอยากให้เธอคุยกันเธอ จะถามคำเก็บไว้
บอกกันแล้วในใจของเธอ มีความสุขไหม โกรธแต่ฉันจะทำให้เธอ ดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน บอกกับฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
จะมาร่วมเล่นกับคณะตลกทั้งสองคณะกันนะครับ เอ๊ะไม่รู้ใครเลือกเอ้าหัวหน้า
น้องน้องลูกตาลต้องอยู่ทีมผมครับ
ทำไมครับ ไม่ให้น้องเขามีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเหรอครับ
เขาเลือกไม่ได้แล้วครับ ผมมัดมือชกไปแล้วครับ
น้องไม่เลือกน้องยืนเฉยพี่จะเข้าสิงก็เลยเหรอครับ
คุณครับ ทำไมแชมป์ลุ่มล่ามเหลือเกินครับ
หาคะแนนหาคะแนน
อ่าเดี๋ยวได้รู้นะครับว่าทั้งน้องทั้งสองท่านนี้จะอยู่ทีมไหนกัน
มารู้จักกรรมการในวันนี้ก่อนดีกว่านะครับ
กรรมการสองท่านของเราครับเมื่อกี้ก็เจอไปแล้วนะครับคุณตั๊กสิริพรและคุณเช่าเช่า
สวยได้ทุกวันบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดและแลคตาซอยนะครับ
ก็ส่งแรงใจมาเชียร์ได้นะครับทั้งทีมหนึ่งและทีมสองนะครับวันนี้ศึกใหญ่เลยนะครับแต่ละทีมก็จะมีสองท่านนี้ไปร่วม
ใช่แล้วส่งเข้ามาได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็กดโหวตนะคะวันนี้ สองหมื่น บาทแล้วตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันแน่นอนค่ะ